สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดบริการที่พบปะสังสรรค์อีกแล้วนะคะสำหรับเวทีวาไรตี้แซ่บแซ่บซ่าซ่า
ราตรีสโมสร
ต้องบอกว่ากระแสละครไทยตอนนี้เขาบอกว่าแข่งขันกันสูงมาก ๆ เลยนะคะจะตั้งเนื้อหานักแสดงจัดกันเต็ม
ค่ะ
มันต้องเล่นแจมแจม
มันมากันเต็มซัดกันเต็มเต็มและตอนนี้พระนางที่แบบฮอตฮิตมากนะคะ ไม่มีใครเกินพระนางคู่นี้ค่ะ ขอต้อนรับเลยละกันนะคะ Mario เมาเร่อและแต้ว ณฐพร เตมีรักค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
ต้องบอกว่าเขากำลังเข้มข้นมากๆนะคะเรื่องนี้ถามกระแสตอบรับก่อนน้องแต้วก่อนเป็นยังไงลูก
ก็เรื่องเนี้ยคือแต้วต้องเปลี่ยน character ใช่ไหมคะ อย่างที่เห็นในละครก็จะแบบขี้วีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนมาแบบนี่ตกลงเป็นนางเอกหรือว่าเป็นตัวร้ายกันแน่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาถาม
แล้วมีใครถามมาแต้วเอาตัวจริงมาเล่นใช่ไหมแต้ว
ใช่ใช่ก็มีถาม
จริงเหรอจริงเหรอมาริ
มาริโอล่ะคะเป็นไงลูก
ผมว่า feedback ก็ดีมากครับ เพื่อนๆแบบว่าผู้ชายยังติดเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับบอกว่าคือแบบชอบแต้วด้วยครับถึงแต้วจะร้ายแต่ก็ยังรักแต้วอยู่อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแน่ ดูเขานะ แต่ว่ามาริโอเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าเป็นการเล่นละครเรื่องแรกของเรา
ใช่ครับ
มันมีความกดดันไหม
คือไม่กดดันครับ แต่ว่าแบบเราต้องแบบเรียนรู้ใหม่เพราะว่าเราก็แบบมาทางสายหนังมาตลอดอะไรเงี้ยครับก็ต้องเรียนรู้เทคนิคอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องอ่านบทเยอะๆต้องซ้อมเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
เห็นบอกว่ามีฉากหลักๆให้กลุ้มใจอยู่เยอะเหมือนกัน
เยอะครับ
อย่างฉากไหนบ้างฮะ
เป็นวันแรกเลยครับ เปิดกล้องก็จัดหนักเลยครับคือแบบคุณพ่อเสียชีวิตเลยครับ ต้องร้องไห้อะไรเงี้ยครับ ก็วันแรกไปถึงก็ร้องไม่ออกครับ กลับไปร้องไห้ที่บ้านแทนครับ
อ้าว
เครียดครับเขาจัดหนักก่อนแต่ว่า
เอาแล้วทำยังไงอะ
พอมาอีกวันหนึ่งเราก็พยายามแบบเราไม่คิดถึงเรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็อินกับบทให้มากที่สุดเพราะว่าตัวโอเองโอก็เคยผ่านตรงนี้มาเหมือนกันอะไรเงี้ยเคยแบบเสียพ่อเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่โอก็ไม่ได้คิดถึงหน้าพ่อตัวเองนะครับก็คิดถึงคือเป็นเพลิงเลยครับก็คือคิดถึงพ่อพี่พัดในเรื่องอะไรเงี้ยก็ร้องไห้ออกมาเอง
เชื่อในบทเลยทั้งเชื่อในบท
เอางี้เรามีภาพมาให้ชมไปชมครับ
ครับ วันนี้น่ากลัวมากเลยรถ
โอ้ย
คนไข้สมองตายก่อนจะถึงโรงพยาบาลแล้วครับ ในทางการแพทย์เราถือว่า ได้เสียชีวิตแล้วครับ
จะเข้าไปทางหมอครับวันนี้ ขี้มูกไหล
แล้วร้องไห้ต้องขี้มูกไหล
อินไม่ใช่แค่แต้วอินไปนะพ่อแต้วยังอินเลยพ่อเป็นทหารแล้วปรากฏว่าร้องไห้
ใช่ค่ะ
ฉากไหนที่ทำให้พ่อร้องไห้
ก็ฉากของโอเลยค่ะเมื่อกี้ที่แบบว่าเสียพ่อในเรื่องอะไรเงี้ยก็คือแต้วหันไปแบบพ่อก็แบบหลบแบบปาดน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยใช่คือปกติคุณพ่อจะไม่ร้องไห้แบบเวลาแบบดูอะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่แบบนี้แบบร้องไห้
แสดงเขาก็อินมาริโอ้นะ
อิน
ดีใจมากครับที่เขาบอกว่าพ่อแต้วร้องไห้ครับรู้สึกเราประสบความสำเร็จครับ
จริงๆของโอ้เองก็ไม่แพ้เหมือนกันคุณเอซานต็อกนะฮะคุณเอสุภชัย นะฮะกับหวานใจน้องกุ๊บกิ๊บนี่เขาบอกว่าอินมากเลยใช่ไหมฮะ
วันที่ละคร on air วันแรกครับก็ต้องไปดูกับผู้จัดการครับคนที่ปลุกปั้นเรามาเราก็นั่งด้วยกันเสร็จก็ดูก็เป็นซีนนี้เหมือนกันครับกิ๊บก็นั่งข้างพี่เออะไรเงี้ยพี่เอก็นั่งดูสักพักพอจบก็คิดว่าพี่เอคงไม่ร้องหันไปโอ้โหมัดคาร่าเต็มหน้าพี่ ผมนึกว่าหมีแพนด้าหลินปิงเต็มหน้าเลยฮะกุ๊กกิ๊บเขาร้องอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงคนนั้น
ของแต้วเขาก็ไม่ใช่เบาปกติจะเล่นเรียบร้อยมาตลอด
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ถือว่าพลิกเลย
ใช่
เป็นขี้วีน
ขี้วีน
แต่เล่นได้อินมากๆนะคะ ลำบากไหมลำบากไหม
ก็ลำบากค่ะเพราะว่าคือปกติที่เวลาเล่นเนี่ยจะแบบ เล่นบทเรียบร้อยอย่างเงี้ยแล้วคือตัวเราก็ไม่เคยไปขี้วีนใครไม่เคยอะค่ะแต่แบบเรื่องเนี้ยแบบว่าอยู่ดีๆก็ต้องไปว่าเขาต้องไปแบบว่าวีนใส่คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่าเห็นเขาบอกว่าอินมากถึงขนาดกลับไปบ้านไปวีนคนที่บ้าน
อ้าวแต้ว
จริงเหรอ
ไม่ถึงกับวีนแต่ว่าคือเหมือนแบบติดแบบพูดวิจารณ์ซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่สมมติเวลาไปแบบช้อปปิ้งอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราไปแบบดูเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกับน้องเราก็แบบหยิบเสื้อผ้ามาดูแล้วก็แบบ ตัดมาได้ไงเนี่ยแบบอะไรเนี่ยแล้วเราก็เผลอพูดออกมาแล้วน้องก็แบบพี่แต้วเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่รู้ตัวว่าเราพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้
เมื่อก่อนไม่เป็นเลย
เรื่องนี้ได้รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยตั้งใจกันมากขนาดมีคุณครู
ครับ
มาสอนแบบว่าบางฉากซีนอะไรฮะ
อันนั้นเป็นซีนรู้สึกจะเต้นรำกันสองคน
เต้นรำนี่งานโชว์เพชรใช่ไหม
แฟชั่นโชว์
ซึ่งมันค่อนข้างยากสำหรับโอ้ครับเพราะว่าเรื่องของจังหวะอะไรเงี้ยโอ้เดินโอ้ยังคล่อมจังหวะเลยฮะ เขาให้โอ้มาเต้นเต็มที่เลยก็ต้องแบบต้องอุ้มแต้วด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วแต้วก็ใส่ส้นสูงแล้วชุดก็ราตรีอีก
ก็มีเพชรอีก
เพชรอีกเพชรเราเป็นร้อยล้าน
เราก็ต้องระวังอีก อยากดู
ไปดูว่าเขาฝึกหนักจัดเต็มกันขนาดไหนนะครับไปชมภาพครับ
มือปุ๊บหมุนเข้า ถูกต้องเรียงพลิก อีกครึ่งนึงนั่นแหละ แล้วต้องฟรีนะ
แขนแต้วแทบหลุด
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ตอนแรกบอกว่าเก่ง
ใช่ ใช่นั่นแหละ พลิกกลับใช่
เนี่ยท่ายกอันนี้ยากมากเลย
อันนี้ในละครแล้วใช่ไหม
ในละครครับ
ช็อตนี้สวยโอ้ย ว้ายครูโจ้ของเรานะฮะ
โจ้นะฮะก็หึมเลยนะฮะ
คือเรารู้เลยว่ามันเป็นเรื่องยากของมาริโอจริงๆเพราะเราเคยเต้นกับมาริโอมาริโอเต้นเหมือนเนี่ยเมายากันยุงอ่ะ อยากดูไหมล่ะ มึงเต้นสิ เอาขอเพลงนิดนึง
ส่วนใหญ่
music มานิดนึง
ผมไม่ค่อยถนัดเต้นฮะแต่ว่าถ้าเต้นจะเป็นเต้นแบบบ้านๆหน่อย อันนี้เป็นเพลงใจ ใจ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  ใจ ประมาณนี้ครับ
พระเอก
พระเอกทำอะไรก็ดูดีนะ
โอเคนะฮะละครเรื่องนี้นี่นอกจากเนื้อเรื่องจะดราม่าในจอแล้วเนี่ยนะฮะยังมีข่าวว่าดราม่ามานอกจอด้วย
เหรอ
ส่วนเรื่องราวจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันครับ
โอ้กับกุ๊บกิ๊บเนี่ยสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆครับแบบ
เอาแต่ไม่ได้เป็นแฟนกันเหรอเราคิดว่าเป็นแฟนกัน
คือคนข้างนอกก็จะคิดว่าเป็นแฟนครับเราก็กลับมาคิดเอ้ยเรายังไงอะไรเงี้ยเรารักเขาแบบแฟนหรือว่าเรายังรักเขาแบบเพื่อนอยู่นะ
ครั้งหนึ่งก็เคยมีข่าวเลิกกับกุ๊บกิ๊บก็เป็นเพราะว่าแต้วเป็นมือที่3นั่นแหละ เขาบอกคุณเนี่ยจีบน้องแต้วนอกจอด้วย
นั่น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 
แต้วมีแฟนแล้วเหรอ
มีแล้ว
เขาจะถามบอกว่ามี love scene หรือเปล่า แล้วก็ไม่บอกเขาแล้วก็แบบค่อยไปบอกทีหลังอะไร
คือจูบไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่
เขามีหึงหวงบ้างไหมเพราะว่ามาเล่นคู่กับมาริโอ
แล้ว
มีข่าวกันด้วยนะ